สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง ลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมเอเวอร์ตัน เรทราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อราคาที่ปอปอลบห้านะครับจะลงเตะกันที่สนามเอลแลนด์โรดเวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งอย่างมุ่งมั่นครับ พวกเขาพร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลในบ้าน การเข้ามาของผู้เล่นใหม่อย่างชอนลองสตาฟกองกลางมากประสบการณ์ทำให้แดน เกมแดนกลางของลีดส์แข็งแกร่งขึ้นครับ และเขาถูกคาดว่าจะได้ลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในนัดนี้ด้วย อย่างไรก็ตามครับลีดส์ต้องเผชิญปัญหาเล็กน้อยครับ เมื่อผู้เล่นใหม่อีกรายอย่างจาคาบิโอนะครับถูกแบนทำให้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันของผู้จัดการทีมเดวิดมอย ถือว่าทำผลงานได้ดีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครับ โดยสามารถรั้งตัวผู้เล่นคนสำคัญไว้กับทีมได้สำเร็จ นอกจากนี้ครับ การเสริมทัพครั้งใหญ่ด้วยการคว้าตัว เชียโนแบลลี่ศูนย์หน้าดาวรุ่งเข้ามาครับ ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับแนวรุกครับ เช่นเดียวกับการยืมแจ็คเกลิตมาจากเรือใบสีฟ้าด้วยนะครับ ทัศนะในเกมนี้ครับ ด้วยประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่มากกว่าทำให้เอเวอร์ตันดูจะเป็นต่อเล็กน้อยครับเมื่อเทียบกับลีดส์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา แต่จากความลงตัวในการเล่นช่วงที่ผ่านมาดูจะมีความไหลลื่นลงตัวมากกว่ากอบกับการได้เล่นในบ้านเกมแรกในการกลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งทำให้ลีดส์จะเล่นขาดใจเพื่อแฟนบอลและไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้ครับ เกมนี้จะให้บอลต่อครับเห็นควรเลือกเชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ